สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอาหารอีสานกันนะคะ นี่ลาบน้ำตกค่ะ แล้วก็มีต้มขม แล้วก็ปลาดุกทอดนะคะ มากินกันค่ะ ข้าวเหนียว
ว้าว
อร่อย
แซ่บบ่ ชอบบ่
ฮะ
ชอบบ่
ชอบ
กินเยอะ
อะไร
กินข้าวค่ะ
กินถั่วเน่าเว้ย ไม่กินปลา กินเนื้อกินปลา
โชว์หน่อยสิ อ๋อ คำโตๆ เลยอะ